หมอหน่อยจากแผนก Longevity ของธีรพรนะคะเดือนที่แล้วนะคะหมอหน่อยก็พาคนสำคัญมาใช้บริการที่ธีรพรเองเลย ก็คือพี่สาวแท้ๆของหมอหน่อยเอง หลังจากที่ปกติก็อยู่ดูแลสุขภาพของพี่สาวให้แข็งแรงจากภายในในหลายๆจุดแล้ว ก็จะรู้ว่าพี่สวยจากข้างในแล้ว ทีนี้พี่เขาก็อยากสวยจากข้างนอกด้วย ก็เลยต้องมาเรียนปรึกษาอาจารย์ชลธิศแล้วก็ให้อาจารย์ธีรพิษออกแบบ แล้วก็ให้ทีมธีรพรแพทย์ของธีรพรทั้งหมด แต่ท่านเลยนะคะ ช่วยกันดูแลผิวหน้าของพี่ทำ facial contour นะคะ ก็เดือนกว่าๆแล้วผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนะคะ
ทำมา สี่สิบ กว่าวันก็ดูดีไหมคะ ตั้งแต่วันแรกที่ผ่า ผ่าตัดเสร็จ รู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่าพอผ่าเสร็จกลับบ้านได้เลย แล้วความเจ็บน้อยกว่าที่คาดหวังมาก ก็เลยประหลาดใจว่าโอเคทำยังไงถึงแบบเจ็บน้อยขนาดนี้ได้อะค่ะ ประทับใจค่ะ
หน้าตึงเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดคนที่แบบว่าดูแลตัวเองมาถึงระดับหนึ่งแล้ว เหลือแต่สวยภายนอกก็อยากให้มาปรึกษาที่ธีรพรค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แม้แต่คนที่มีปัญหาหรือทำจากที่อื่นมาแล้ว อาจารย์ทางแล้วก็ทีมแพทย์ทางธีรพรสามารถดูแลช่วยเหลือ แล้วก็ปรับปรุงให้ดีที่สุด เพราะว่าคุณหมอเนี่ยระดับอาจารย์แพทย์ทั้งนั้นก็มั่นใจค่ะ มีฝีมือ ยิ่งยิ่งปัญหาที่ยากๆของผิวหนังนะ ถึงว่าไปทำผ่าตัดที่ไหนแล้วเกิด complication ผลแทรกซ้อนอะไรยังไงเนี่ยเรายินดีนะคะ ช่วยกันดูแล ส่วนด้านภายในเรื่อง supplement เรื่องการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของหมอหน่อยเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราทำงานกันเป็นทีมค่ะ